ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับรายการ Aqua Channel วันนี้ผมอยู่ที่นะครับอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีที่งานสัมมนาปลานวลจันทร์ทะเลครับปลาเป็นปลาเศรษฐกิจตัวใหม่ที่น่าจับตามองตอนนี้ผมอยู่กับทางคุณบรรลือศักดิ์โสรัจจกิจนะครับผมกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยยูเนี่ยนฟีดมิลล์นะครับผมคุณบรรลือศักดิ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณบริษัทครับผมในส่วนของตัวบริษัทไทยยูเนี่ยนฟีดมิลล์เนี่ยเราได้มีในเรื่องของนโยบายหรือโครงการที่จะดำเนินการเกี่ยวเรื่องของการเพาะเลี้ยงปลานวลจันทร์ทะเลให้เป็นปลาเศรษฐกิจตัวใหม่อย่างไรบ้างครับ
อ๋อครับแน่นอนครับเพราะว่า เรามองว่าปลานวลจันทร์ทะเลเนี่ยจะไปเป็นปลาเศรษฐกิจตัวใหม่ของเมืองไทยได้เพราะที่ผ่านมาเราต้องยอมรับว่าเรา
ครับ
เราเรา มีสัตว์น้ำที่เป็นเศรษฐกิจหลักๆก็คือกุ้ง
ครับ
เมื่อก่อนก็เป็นกุ้งกุลาดำที่ส่งออกนะครับแล้วก็มาเป็นกุ้งขาวนะแต่ตอนหลังเราก็เจอเรื่องโรค
ครับ
อี เอ็ม เอส เจอประเทศคู่แข่งขันมากขึ้นเนี่ยนั้นตัวเลือกของเกษตรกรก็มีน้อย
ครับ
ขณะที่ปลาน้ำจืดหลายๆตัวก็ตลาดก็
ครับ
ต้องยอมรับว่าทำไม่ง่ายเพราะว่าไม่ว่าคุณภาพการเลี้ยงเองแล้วก็เรื่องราคาหรือประเทศหลายๆประเทศเลี้ยงก็เป็นคู่แข่งกับเรานะครับ
ครับผม
นั้นผมมองว่าปลานวลจันทร์เนี่ยเป็นปลาเศรษฐกิจตัวใหม่เราเมืองไทยได้เพราะว่าหนึ่ง เราจะใช้ปลานวลจันทร์เนี่ยมาเลี้ยงคู่กับกุ้ง
ครับผม
เป็นลักษณะการ polyculture
ครับ
จะทำให้การเลี้ยงปลานวลจันทร์นามาทำทำให้สิ่งแวดล้อมในบ่อน้ำดีกุ้งก็จะดีด้วยนะครับจะได้กุ้งที่มีคุณภาพออกมานะครับและกุ้งพวกนี้เป็นกุ้งที่สามารถจะตลาดในประเทศรองรับได้
ครับ ครับ
หรือเป็นตลาดพรีเมียมของที่ต้องการสีต้องการคุณภาพเนี่ยสามารถส่งไปตลาดจีนได้นะครับนี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งอีกช่องทางหนึ่งก็คือปลานวลจันทร์นี่ถ้าเกิดเราสามารถเลี้ยงไซส์
ครับผม
ที่สามารถส่งไปตะวันออกกลางได้ซึ่งเขามีตลาดอยู่ที่
ครับ
พวกแรงงานคนฟิลิปปินส์คนบังกลาเทศ นะไปทำงานที่ตะวันออกกลางหรือคนอินโดเนี่ยเขาเขากินปลาตัวนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
นั่นเราสามารถส่งออกไปไปทางตะวันออกกลางได้ส่วนหนึ่งแต่เป็นโฮลาวนะครับ
ครับ
แต่ตัวที่เรามองว่าจะเป็นเศรษฐกิจมากคือการแปรรูป
ครับ
แปรรูปเช่นทำเป็นลูกชิ้นตอนนี้เราก็เริ่มทำแล้วเนี่ยลูกชิ้นเนี่ยเราสามารถทำใช้ปลาตัวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เราเป็นลูกชิ้นที่มีคุณภาพคือไม่ใส่ผงชูรส
ครับผม
ไม่ใส่สาร
สารกันบูดอ่า
เคมีที่เป็นเคมี
ครับ
เรากำลังจะพัฒนาให้เป็น สารธรรมชาติที่ยืด
ครับ
shelf life ของลูกชิ้นที่เป็นในรูปของชิล
อ่า
นะ แต่ในรูปของ frozen เรากำลังพัฒนาอยู่นะครับก็อาจจะทำให้ตลาด
ครับ
มันโตขึ้นนะครับแล้วการแปรรูปเป็นชิ้นส่วนต่างๆเนี่ย
ครับ
ในส่วนของราวท้องในส่วนของแก้มปลาในส่วนของสันหลังปลามันสามารถแยกชิ้นส่วนขายได้เนี่ย ก็ มันตลาดในประเทศก็รองรับได้แล้วก็การแปรรูปเป็นเป็น
ครับ
เป็นสำเร็จรูปเนี่ยทำเป็นคั่วกลิ้งทำเป็น
เป็น
ลาบเป็นอาหารเนี่ย
เป็นอาหารปรุง
สามารถทำได้
ครับ
นะครับเราก็สามารถจะ เพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายแล้วก็สามารถทำให้อาหารเนี่ยสะดวกในการบริโภคนั่นตลาดมันน่าจะโตขึ้นในความคิดของของที่เราศึกษานะ
ครับผม ครับ
และตัวหนึ่งถ้าเกิดเราสามารถทำไซส์ใหญ่ได้เนี่ย แล้วตัวราวทองเนี่ย นะไซส์ใหญ่ความหมายผมคือทำให้เลี้ยงปลาได้ห้า ห้าโลถึงแปดโล
ครับ
แล้วตัดเฉพาะชิ้นราวท้องขายตลาดจีนเนี่ย
ครับ
ผมว่าเป็นตลาดที่น่าสนใจ
ครับ
และจะทำมูลค่าได้สูงนะแต่แน่นอนมันยังไม่มีข้อมูลในการเลี้ยงว่า ปลาสองปลาปลาไซส์ประมาณห้าโลเนี่ยต้องใช้เวลาเลี้ยงกี่เดือนอะไรต่างๆต้นทุนเป็นยังไงข้อมูลเราเรายังไม่มี
การเลี้ยงเท่าไหร่ ครับ
เรากำลังศึกษาอยู่นะถ้าเกิดเราทำได้ปุ๊บแล้วเป็นไปได้เนี่ย
ครับ
ก็เป็นอนาคตที่ดีสำหรับการเลี้ยงปลาเมืองปลานวลจันทร์ในเมืองไทยที่เชิงเดี่ยวหรือการเลี้ยง polyculture เนี่ยจะขึ้นโตเป็นหลักพันตันหมื่นตันหรือแสนตันในอนาคตได้
ครับผมก็หมายความว่าณปัจจุบันเนี้ยในเรื่องของการที่ว่าเราจะเลี้ยงให้ได้ไซส์เป็นปลาขนาดใหญ่เนี่ยเราก็ยังต้องศึกษากันอยู่เพียงแต่ว่าทางไทยยูเนียนหรือว่าคุณบริษัทมองว่าปลานวลจันทร์ทะเลเนี่ยเป็นปลาที่มีศักยภาพที่จะเป็นปลาเศรษฐกิจตัวใหม่
ใช่ครับใช่ แน่นอนครับแน่นอนแน่นอน
ตรงนี้คือคุณบริษัทนอกจากตลาดที่คุณบริษัทบอกแล้วเนี่ยคือวันเนี้ยที่ว่าหลายๆคนอยากรู้ก็คือในเรื่องของตัวมีตลาดรองรับในอนาคตไหมและไทยยูเนียนจะมามาร่วมกันตรงนี้ยังไงบ้างหรือว่าราคาเป็นยังไง
อ๋อ แน่แน่นอนเพราะว่าเราเลือกตัวนี้เพราะว่าหนึ่งก็คือลูกพันธุ์ยังจำกัดอยู่การเลี้ยงยังยังยัง
ครับ
ยังเรียกว่า เรียกว่ายังนับหนึ่งอยู่นะครับนั่นเราสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่เริ่ม
อ่าครับ
ใช้หลักการตลาดนำการผลิต
อ่า
เราก็อาจจะต้องขึ้นทะเบียนฟาร์มแล้วก็ขึ้นสมาชิกในการเลี้ยงแล้วเราก็เป็นคน อนุบาลลูกปลาป้อนให้แล้วเราจะรู้ปริมาณที่ลงไปแล้วก็ปลาที่จะออกมาแต่ละช่วงว่าไซส์ไหนบ้างปริมาณเท่าไหร่
ครับ
เราจะเอาการตลาดนำก็คือจะไปหาออเดอร์มาล่วงหน้า
ครับผม
เพื่อจะรองรับปลาส่วนที่เราส่งเสริมการเลี้ยงไปนะครับแต่แน่นอนมันเป็นตลาดเสรีเราก็ห่วงเหมือนกันนะถ้าเกิดกรณี
ครับผม
คนที่ไม่ได้อยู่ในโครงการเราแล้วเลี้ยงเนี่ย ถึงถึงตอนนั้นอาจจะทำให้ราคาตกต่ำได้
อ่า
เราก็อาจจะต้องใช้ ความร่วมมือกันว่าโอเค พยายามอย่าอย่าไปส่งเสริมให้มันเกินกับความต้องการตลาดเพราะเราส่งเสริมไปแล้วแทนที่จะเป็นประโยชน์กับเกษตรกร
ครับ
ก็ทำให้เกษตรกรเสียหาย
อ่า
กลายเป็นการซ้ำเติมเราไม่ต้องการ ทำแบบนั้นแบบเดิมๆเราอยากจะใช้เป็นการที่ว่าเอาการตลาดนำการผลิตไม่ให้มันล้นตลาดนะครับแล้วก็
ครับ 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 อ่า
ถ้าเกิดมันล้นเล็กน้อยเราสามารถจะเอามาแปรรูปได้มันก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เรามองทางแก้ปัญหาไว้นะครับ
ครับ ครับผมครับผมในเรื่องของการตลาดที่คุณบริษัทบอกเมื่อกี้ว่าเราจะพยายามที่จะทำใช้การตลาดนำการผลิตตรงนี้อยากให้คุณบรรลือศักดิ์ยกตัวอย่างในเรื่องของตัว ลักษณะการบริโภคหรือตลาดที่มีอยู่แล้วครับในต่างประเทศว่าปลานวลจันทร์เนี่ยเขามีการบริโภคกันอยู่แล้วนะส่วนใหญ่เป็นยังไงคือเขาจะได้รู้คนเกษตรกรจะได้มั่นใจว่าเฮ้ยมันเป็นปลาที่มีการมีการบริโภค
อ๋อครับ
โดยทั่วไปอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยครับผม
ครับ ถ้าเกิดพูดถึงปลานวลจันทร์เนี่ยนะครับก็ถ้าเกิดพูดถึงประเทศฟิลิปปินส์เนี่ย
ครับ
ปลานวลจันทร์นี่เป็นปลาประจำชาติของฟิลิปปินส์ซึ่งคนฟิลิปปินส์จะเป็นเป็นปลาที่เขาชอบมาก
ครับ
แม้คนไทยเนี่ยรู้จักปลาทู
อ่า
นะอันนี้ปลาเป็นปลาที่คนไทยกินนะครับ
ครับ
อ่านั่นคือปลาทะเลแต่ถ้าปลาน้ำจืดคนไทยก็รู้จักปลานิล
ครับ
อย่างเงี้ยนะครับ นั้นในแง่ของปลานวลจันทร์ทะเลเราก็มองฟิลิปปินส์นะมีตัวอย่างว่าเป็นปลาที่เขานิยม ทางอินโดนีเซียทางไต้หวันนะก็ก็บริโภคกันเยอะ
ครับ
เราก็เลยมองว่า ปลาตัวนี้มีศักยภาพเพราะว่าหนึ่งก็เป็นปลาที่จีนเนี่ยไม่สามารถจะเลี้ยงได้ไซส์ใหญ่หรือจะเลี้ยงได้บางพื้นที่แต่ไม่สามารถเลี้ยงไซส์ใหญ่ได้
อืม
ขนาดไต้หวันเองก็ ก็เก่งเรื่องประมงเขาก็ไม่สามารถเลี้ยงไซส์ใหญ่ได้เพราะฤดูหนาวปลาตัวนี้นี่จะเสียหายเขาต้องจับบดบ่อเลย
อ๋อครับผม
นะครับ นั่นเราเลยมองว่าจุดได้เปรียบของเมืองไทยคือสภาพภูมิประเทศและอากาศแล้วก็ความสามารถของเกษตรกรและบ่อบ่อที่มีอยู่แล้วที่ที่ที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์เนี่ยเราจะไปฟื้นฟูบ่อพวกนี้ขึ้นมาเลี้ยงนะครับเพื่อจะส่งตลาดที่ว่า ตะวันออกกลางซึ่งมีเรามี partner ที่เป็นห้องเย็นที่ส่งออกตะวันออกกลางอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อครับ
เขาก็มีออเดอร์ให้เราอยู่แล้วนะตอนนี้เดือนหนึ่งสอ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 งร้อยตันนี่เขาต้องการอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตลาดที่เราส่งบิ๊กซีกับกับฟู้ดแลนด์ในเมืองไทย
ตลาดภายในประเทศก็คือบิ๊กซีกับฟู้ดแลนด์
อ่า อ่าที่เราส่งอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็
ครับ
การที่จะแปรรูปตอนนี้เราก็มี product ที่ว่าถ้าเกิดใครได้ลองลูกชิ้นปลานวลจันทร์นะครับจะจะต้อง ทึ่งมากเพราะว่าติดใจแน่นอนครับเพราะว่าเราเราก็ไม่เคยคิดว่า
ติดใจ
ปลานวลจันทร์จะทำลูกชิ้นได้ใกล้เคียงกับปลาทะเลเกรดพรีเมียม
อ๋อ
นะหรือปลากายเลยนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นปลาที่มีปริมาณมากกว่าปลาทะเลเพราะปลาทะเลมีความไม่แน่นอนในการจับนะครับ
แต่นี่คือว่าเรา
อันนี้สามารถ
ผลิตแน่นอน
เราสามารถเลี้ยงได้แน่นอนแล้วก็ ปลาตัวนี้มีลักษณะพิเศษคือเท่าที่ทราบมาเนี่ยเป็นปลาที่ยังไม่มีโรค งั้นพอไม่มีโรคมันไม่จำเป็นต้องใช้แอนยา antibiotic อะไรนั้นการปนเปื้อนถ้าเกิดเกษตรกรไม่ใส่ไปหรือบ่อเดิมไม่มีอยู่เนี่ยปลาตัวนี้ก็จะปราศจากเรื่อง antibiotic
ครับ
นะครับและใช้อาหารที่โปรตีนไม่สูงมากด้วย
เป็นปลากินพืช
นะฮะเป็นปลากินพืชนะครับ แล้วก็มันจะช่วยสิ่งแวดล้อมในอนาคตสิ่งแวดล้อมจะดีขึ้นนั้นการเลี้ยงปลานวลจันทร์คู่กับกุ้งการเลี้ยงปลานวลจันทร์คู่กับหอยการเลี้ยงปลานวลจันทร์คู่กับปลาตัวอื่น
ครับ ครับ
น่าจะเป็น มีศักยภาพทำให้ปลาตัวอื่นสัตว์น้ำตัวอื่นเนี่ยเลี้ยงได้ง่ายขึ้น
ครับผมถ้าที่ผมสรุปข้อดีของปลานวลจันทร์ก็คือว่าหนึ่งเป็นปลาทะเล
นะครับ ครับ
สองก็คือในเรื่องของตัวสามารถนำมาทำมาใช้เป็นอาหารได้หลากหลาย
ครับ
แล้วก็อย่างที่คุณบริษัทบอกก็คือเรื่องของเอาไปฟื้นฟูบ่อ
ใช่ครับ
ฟื้นฟูบ่อเป็นสัตว์น้ำทางเลือก
ครับแล้วถ้าเกิดเรามีปริมาณมากขึ้นเนี่ย ตัวเศษซากของปลานวลจันทร์ก็จะสามารถนำมาเป็นปลาป่น
อืมครับ
มันก็จะไปแก้ปัญหาของเมืองไทยที่ตอนนี้ปลาป่นเริ่มขาดแคลนและมีแนวโน้มสูงขึ้นแล้วก็มีปัญหาเรื่องเอ่อเรือประมงเรื่องเรื่อง
อ่า ครับ
ไอ ยู ยู ต่างๆนะครับ
ครับ
มันเป็นปลาเป็นปลาป่นจาก by-product หรือปลาป่นจากปลาเลี้ยงเนี่ยมันก็จะทำให้ประเทศไทยสามารถผลิตโปรตีนที่มีคุณภาพได้ในราคาที่
ที่
ที่ที่ถูกลง
ที่ถูกลงก็ส่งผลต่อเรื่องของทั้งภาคการผลิตกุ้งแล้วก็ปลาด้วยในภาพรวม
นะฮะ ครับ ครับ ครับครับ
ครับคุณบริษัทครับ
แล้วแล้วผมมองว่าอีกตัวหนึ่งก็คือมองในแง่ของของคนไทย
ครับ
คนไทยต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้เป็นสังคมผู้สูงวัยมากขึ้นนะครับ
ครับ
นั้นทุกคนไทยคนทั่วโลกรู้ว่า ปลาปลาเนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนที่มีคุณภาพ เป็นแหล่งไขมันที่มีคุณภาพ
ครับ
นั้นที่ที่ผ่านมาที่คนไม่ค่อยชอบปลาเพราะหนึ่งก็คือเรื่องก้าง
อ่า
นะครับสองก็คือเรื่องความสด
ครับ
เนื่องจากเป็นโปรตีนที่ดีและย่อยง่ายมันก็จะเสียเร็ว
อ่า
งั้นถ้าเกิดเราแก้ปัญหาพวกนี้ซะก็คือทำให้โปรตีนมัน อยู่ในรูปที่ดีทำให้ความสดได้นะครับปลาก็จะอร่อยนะและมีความสดนะครับไม่มีกลิ่นโคลนไม่มีกลิ่นคาวเนี่ย
อืม
ผู้บริโภคน่าจะนิยมมากขึ้นแล้วกรณีถ้าเกิดกรณีเด็กคนแก่หรือผู้บริโภคทานโดยมั่นใจว่าไม่มีก้างเนี่ย
อืม
นะนั่นการจะมาแปรรูปมัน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 จะเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับผมก็นี่ก็หมายความว่าตลาดปลานวลจันทร์คุณบริษัทคิดว่าเรามีตลาดรองรับแน่นอนถูกไหมฮะ
ใช่ครับผมผมมั่นใจว่ามีตลาดรองรับแน่นอนแต่ ต้องค่อยเป็นค่อยไปในการผลิตนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้มีการวางแผนผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการตลาดเป็นไปได้ว่าบางช่วงอาจจะล้นบางช่วงอาจจะขาดนะเราไม่ต้องการประเภททำทำทำการทำธุรกิจโดยที่ไม่มีการวางแผน
อืม ครับ
เราอยากจะทำธุรกิจแบบมีการวางแผนตั้งแต่เรื่องเอาตลาดนำการผลิตนะครับนั้นเราจะ
ครับ
ต้องรู้ก่อนว่าโอเคตลาดต้องการปลาคุณภาพแบบไหนไซส์ไหนเวลาไหน
อืม
เราจะได้มาวางแผนผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการ
ณจุดนี้ครับที่ว่าเรื่องของการตลาดนำซึ่งไทยยูเนี่ยนก็มีในส่วนของตัวห้องเย็นอยู่ด้วยหรือว่าฝ่ายการตลาดเราจะมีในส่วนของการที่ว่าเราจะเอาการตลาดของเราเนี่ยหรือว่าจุดแข็งของเรามาช่วยตรงนี้ยังไง
อ๋อแน่นอนแน่นอนเราก็พยายามเอาใช้บริษัทที่อยู่ในในกลุ่มเราช่วยทำตลาดนะครับแต่เราก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะในบริษัทเราเราก็มองบริษัทอื่นที่เป็นที่เขามีตลาดอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
นะอย่าง เอ็น เอส เนี่ยเราก็ co เขาอยู่เพราะเขามีตลาดอยู่แล้วนะครับเราก็
ครับ
co เขาเรา เราทำงานร่วมกับเขาการหาปลาป้อนให้เขาอยู่นะครับแล้วเรายังมีติดต่อไว้อีกหลายรายที่กำลังทำกันอยู่แต่แน่นอน ถ้าเกิดส่งออกไปทางตะวันออกทางทางอเมริกาทางยุโรปเนี่ยมันมันต้องมีการขึ้น ทะเบียนฟาร์มต้องมี regulation ต่างๆที่ต้องตรงกับที่เขาต้องการมันจะ
ครับ อ่า
ยุ่งยากกว่าการขายในประเทศหรือขายในตลาดเอเชียนะหรือตะวันออกกลางนั้นยังอยู่ในขั้นตอนที่เราดำเนินการอยู่
ครับผมก็ถือว่าเรากำลังเริ่มเริ่มต้นดำเนินการอยู่
ครับครับ
แล้วเรื่องของราคาตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณบริษัทอาจจะบอกในเรื่องของตอนนี้เรามีราคาขั้นต่ำอยู่
ราคาราคาขั้นต่ำที่เราซื้อเนี่ยมันเป็นไซส์นะครับว่า ไซส์เริ่มตั้งแต่เราซื้อทุกไซส์เลยตอนนี้นะครับก็ ไซส์ต่ำกว่าสามร้อยกรัมเนี่ยเท่าที่ผมจำราคาได้เนี่ยนะตอนนี้เราช่วยซื้อเพื่อมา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 ทำแปรรูป
ครับ
จริงๆตลาดไม่มีความต้องการไซส์นี้นะครับแต่เนื่องจากบางครั้งคนเลี้ยงอาจจะมีไซส์นี้หรือปลาฉุกจับฉุกเฉินเรื่องออกซิเจนเรื่องอะไรไม่หรือปลาเสียหายเนี่ย
ก็ช่วย
เราก็ช่วยรับซื้อมาเนี่ยเท่าที่ผมทราบราคาประมาณสิบเก้าบาท
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดเกินเกินสามขีดขึ้นไปเนี่ยจนถึงห้าขีดหรือแปดขีดเนี่ย จะประมาณสักสี่สิบ สี่สิบเก้าบาทหรือห้าสิบบาทประมาณนี้นะฮะ
อืมครับผมเอาคร่าวๆก็เดี๋ยวข้อมูลตรงนี้เดี๋ยวไปดูในตัวเอกสารอีกทีหนึ่ง
อ่า อ่าครับครับ
ครับผมอีกประเด็นหนึ่งครับคุณบริษัทครับในเรื่องของการส่งเสริมการเลี้ยงปลานวลจันทร์ทะเลเป็นปลาเศรษฐกิจตัวใหม่เนี่ยเห็นได้ว่าวันนี้มีผู้ที่เกษตรกรที่สนใจเข้ามาเยอะแล้วหลายๆท่านก็คือเลี้ยงปลานิลอยู่แล้วแล้วก็ปลาเบญจพรรณด้วยตรงนี้ก็คือว่ามันจะช่วยในส่วนของตัวและตลาดปลานิลที่มันกำลังกำลังล้นตลาดนะครับคุณบริษัทครับคุณมอง
ครับ ครับ อ๋อแน่นอนเราเราเราแน่นอนแล้วเกิดเรา เรามีตัว ปลาสปีชีส์ใหม่ไปให้ให้เกษตรกรที่เลี้ยงเนี่ยมันก็ไปลดพื้นที่ในการเลี้ยงปลานิลนั้นนั้นไอ้วงจรปลานิลก็จะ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 ลดลง
ครับ
นะครับนั้นอนาคตปลานิลก็เมื่อปริมาณออกสู่ตลาดน้อยราคาก็น่าจะดีขึ้นนะครับ
ครับผมก็เหมือนเหมือนกับว่าช่วยรักษาเสถียรภาพราคาปลาชนิดอื่นๆด้วยตรงนี้ถ้าสามารถเกิดเป็นสามารถในเรื่องของการเพาะเลี้ยงเชิงพาณิชย์
ใช่ใช่ใช่ แน่นอนครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับคุณบริษัทครับผมในเรื่องของส่วนของไทยยูเนี่ยนฟีดมิลล์เนี่ยเราได้มีส่วนไหนบ้างในการที่เราจะไปช่วยครั้งในเรื่องลูกพันธุ์เรื่องของอ่าข้อมูลการจัดการอะไรอย่างเงี้ยครับเราได้มีช่วยการช่วยตรงนี้บ้างไหมครับ
อ๋อครับแน่นอนครับที่ผ่านมาในแง่ของตัวใหม่ๆเนี่ยเรื่องการทดลองเลี้ยงเรื่องการอนุบาลลูกปลาเนี่ยเราก็เริ่มแต่อนุบาลลูกปลาเราก็นำเข้ามาจากต่างประเทศมันก็แน่นอนเราก็เสียหายในช่วงต้นๆนะครับการเลี้ยงเราก็มีต้นทุนสูงขึ้นนะแล้วก็ตลาดทำยาก
ครับ
นะเอ้เราก็เรียนรู้แล้วก็ศึกษามาณตอนนี้เราก็มีข้อมูลแล้วเราสามารถจะอนุบาลลูกปลา ให้กับเกษตรกรได้เพียงพอแต่ต้องแจ้งเราล่วงหน้าเพราะมันใช้เวลาอนุบาลเนี่ยประมาณสักสี่สิบถึงสี่สิบห้าวันนะเพื่อจะให้เป็นปลาไซส์สองนิ้วนะเพื่อจะให้เกษตรกรลงไปแล้วอัตรารอดดีและโตดีก็ควรจะต้องเกินสองนิ้วขึ้นไปถ้าต่ำกว่าสองนิ้วปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับ
มันอาจจะทำให้ปลาแตกไซส์แล้วก็อาจจะอัตรารอดอาจจะไม่ดีนะครับ
ครับผมในเรื่องการเลี้ยงเขาจะมีทีมวิชาการ
เรามีทีมวิชาการที่คอยจะจะเข้าไปช่วยส่งเสริมนะครับแล้วก็อาหารเราก็พัฒนามีมีอาหารปลาเฉพาะของปลานวลจันทร์ทะเลแล้วนะครับ
ครับผม
นะแล้วก็การเลี้ยงแบบผสมผสานเราก็มีรูปแบบเบื้องต้นแต่อาจจะต้องไปศึกษาให้เหมาะสมแต่ละพื้นที่ให้เหมาะสมของกับเกษตรกรแต่ละคนว่าควรจะเลี้ยง ปลานวลจันทร์กี่ตัวต่อตารางเมตร ใส่กุ้งระยะไหนกี่ตัวต่อตารางเมตรดีนะครับเพราะว่าตัวนี้สามารถจะเลี้ยงแบบ polyculture ได้เนี่ยมันก็มันก็จะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรที่แทนที่จะเลี้ยงปลานวลจันทร์อย่างเดียวเขาเลี้ยงกับกุ้งเนี่ยกุ้งมันมีราคาสูงอยู่แล้วนั้นก็จะได้กำไรจากตัวกุ้ง ที่ดีอยู่แล้วแล้วก็ปลาก็เป็นตัวเสริมนั่นเขาก็จะลดความเสี่ยงเรื่องการขาดทุนในแง่ของปลาแล้วก็เขาก็ลดเรื่องความเสียลดความเสียหายของกุ้งได้เพราะว่า มันเสริมช่วยกันและกัน
ก็คือว่าครบในส่วนของตัวทุกขั้นตอนแล้วก็เรากำลังเริ่มต้นอยู่
ครับ ใช่ครับ
ครับคุณบริษัทครับสุดท้ายมีมีอะไรอยากจะฝากไหมครับผมเกี่ยวกับเรื่องของโครงการปลานวลจันทร์ทะเลครับ
ครับก็ก็อยากจะฝากว่าเป็นเป็น โปรเจกต์ที่ไม่ใช่ของเฉพาะของไทยยูเนี่ยน คงต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นของราชการโดยเฉพาะทางหน่วยงานกรมประมงนะครับ หรือหน่วยงานอื่นของ ที่เป็นราชการหรือเอกชนที่ที่จะช่วยกันในแง่การหาตลาดนะครับในการส่งเสริมเรื่องตลาด ไปกระจายสินค้าไปให้คนรู้จักทั่วโลกว่าเมืองไทยเรามีผลิตภัณฑ์ปลานวลจันทร์มาถ้าเกิดเรามีตลาดเราก็สามารถจะมาส่งเสริมการเลี้ยงได้ได้มากขึ้นนะครับ
ครับผม
นะและเราก็ยังมีปลาอีกหลายตัวที่เรากำลังมองว่า เราจะทยอยส่งเสริมเพื่อจะให้เป็นปลาเศรษฐกิจตัวใหม่ไม่ใช่ มี ปลา ที่ไม่กี่ชนิดแล้วทำให้ ให้ล้นตลาดแล้วก็เกษตรกรก็เจอปัญหาขาดทุนนะครับเราต้องการจะแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรเนี่ยทุกภาคส่วนเลยแม้แต่ปลาน้ำจืดตัวที่ที่ราคา ไม่ดีปัจจุบันหรือตลาดยังไม่กว้างเนี่ยเราก็กำลังศึกษาอยู่ว่าเราจะมีโปรเซสหรือมีหาตลาด ที่รองรับได้ไหม แล้วก็อาจจะมีการแปรรูปอะไรที่ให้มันเพิ่มมูลค่าได้ไหมเราอยากจะช่วยทุกภาคส่วนแต่แน่นอนทุกอย่างมันคงต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้ความร่วมไม้ร่วมมือกันจากหลายภาคส่วนมันแค่ แค่บริษัทไทยยูเนี่ยนอย่างเดียวคงอาจจะยังสำเร็จได้ช้าแต่ถ้าเกิดทุกภาคส่วนมาช่วยกันน่าจะเร็วขึ้นครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณบริษัทวันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลจากคุณบริษัทมาก
ครับครับ ยินดีครับยินดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ